เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมตอนนี้ก็อยู่กับผมเด็กชายวินเนอร์นะครับแล้วก็วันนี้เราก็มาอยู่ใน Let's Play เอาชีวิตรอดอีกเช่นเคยนะผมซึ่งวันนี้นะฮะเราก็จะไปลงเหมืองกันเองนะผมโอเคอะฮะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอลาไปก่อนไม่ใช่นะฮะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเตรียมของกันนั่นนะนะคะผมตอนนี้ก็มืดแล้วนะฮะ เอาละฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปเตรียมของกันก่อนนะฮะ โอเค แต่ก่อนจะเตรียมของเรานอนก่อนดีกว่านะฮะ โอเค เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่นอนสามอ่าสามวันเนี่ยเดี๋ยวแฟนทอมมันจะเกิดนะ ก็จาก อี พี ที่แล้วนะผมโอ้โหดินเราเยอะมาก จาก อี พี ที่แล้วนะผมก็ อ่าผมได้ตัดเป็น อี พี สามจุดหนึ่งกับ อี พี สามจุดสองใช่ไหมเพราะว่าคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนี้ฮะ คือผมเนี่ยได้ไปอัดคลิปใช่ไหมแล้วผมอัดเพลินไปหน่อยก็อัดไปประมาณสี่สิบสองนาทีนะซึ่งคลิปเนี่ยมันไฟล์มันใหญ่มากนะฮะแล้วตัวโทรศัพท์เนี่ยมันก็ตัดให้เป็นสองคลิปนะคะผม ซึ่งผมพยายามซึ่งผมเอามาต่อกันเนี่ยใน KineMaster นะฮะแต่ แต่พอผม Export เนี่ยมัน Export ไม่ได้นะเพราะว่าไฟล์มันใหญ่เกินไปนะผมก็เลยต้อง Export มันที อ่ามา อ่าคลิปนึงก่อนนะฮะตัดเป็นสองคลิปนะฮะแล้วก็ Export มาคลิปนึงก่อนนะฮะแล้วก็เอาลง YouTube แล้วก็คลิปนั้นก็ลบไปนะโอเคนะทุกคนก็ อ่าคลิปนั้นหมายถึงลบออกไปจากเครื่องแล้วก็ให้มันอยู่ใน YouTube นะมันได้ไม่เปลืองพื้นที่นะก็โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวเราคราฟกล่องเพิ่มเรามีไม้ไหม ตอนนี้คือของเราเต็มแล้วเราต้องการหีบอะดิคือไม้มันต้องเยอะกว่านี้ อ่าผมพยายามจะเล่นให้ไวที่สุดนะเพราะว่า เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือน อี พี ที่แล้วนะ นั่นผมไม่อยากคือผมพยายามให้มันรวบอยู่ใน อี พี เดียวอะไรเงี้ย อี พี สามอย่างเงี้ย แล้วเสร็จทีนี้คือมันไม่ได้ก็เลยต้องแยกเป็น สามจุดหนึ่ง หรือ สามจุดสอง นะอันนี้ก็ อี พี สี่ แล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเราตัดไม้กันก่อนนะคะเราได้เอามาทำเป็นอ่ากล่องนะฮะหุ้ยโอ้โหเดี๋ยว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  แหมสวัสดีเพื่อนอือหือ อืมอืมอ่าได้กระดูกมาด้วยนะฮะ โอเคเราตัดไม้มาอีกสักนิดนึงนะฮะแล้วก็เอาไปทำ กล่องนะฮะ เพื่อที่จะได้เอามาเก็บของนะก็ อี พี นี้ไปลงดันเจียนแล้วนะฮะแล้วก็อ่า เดี๋ยวผมกะว่า อี พี หน้าเนี่ยก็กลับไว้นะ ก็กะว่าเดี๋ยวจะทำห้องเก็บของใต้ดินนะคะผม อ่าเราครับในนี้ก่อน ปึ๊บครับกล่องมาสองอันโอเคแล้วเราจะวางไว้ตรงไหนเอ่ย อ่าตรงนี้ดีไหมมันจะดูรกไปหรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้เราจะทำเป็น อ่าที่ที่ลงไปข้างล่างนะฮะ เอาเป็นตรง ตรงชั้นสองตรงนี้ดีกว่านะคะผม แต่ว่ามันจะบังหน้าต่างแต่ว่าไม่เป็นไรนะ โอเค เก็บของไปเลยนะฮะ ปึ๊บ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  โอเคฮะ เดี๋ยวเราเอาไปสักประมาณนี้นะคะ ดินนะคะ เผื่อตกอะไรเราได้ต่อบล็อกขึ้นมาได้นะ อ่า จาก อี พี ที่แล้วผมก็ได้ทำไอ้นี่ไปนะทุกคน ได้ทำ อ่า ฟาร์มแครอทไปนะผม แล้วก็ได้ไปไถดินข้างๆนะฮะ ก็อัดซะเพลินเลยนะ สี่สิบสองนาทีนะ โอ้โห อันนี้ผมเมื่อกี้ผม อ่า ไปไม่ใช่เล่นนอกรอบนะคะ ไปตีไอ้เนี่ย ทุกคน ผมไปทำหน้าปกคลิป คลิป อี พี สามจุดสอง อ่ะ ตรงนั้นอ่ะ แล้วก็ อ่า ซอมบี้มันก็มาตีผมนะ ผมก็เลยตีซอมบี้แล้วมัน drop เหล็กออกมาด้วยนะครับผม อ่า ก็ดีเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวแครอทเราเอาไปเผื่อเราไปกินอะไรอย่างงี้นะครับผม โอเค อ่าฮะ ไม้เราควรเอาไปด้วยนะคะ เผื่อ craft พวกโต๊ะ craft อะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็ torch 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 เราอยู่ไหน อ่า torch เราอยู่ช่องนี้นะ โอเค แล้วก็ อ่า เอา coal มาด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรา craft torch เพิ่มกันดีกว่านะครับผม โอเค ปึ๊บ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  craft มาเยอะๆเลย อ่า ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมกะว่าผม craft ดาบก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปฆ่า ฆ่าพวก อ่า พวก อ่า สัตว์อะไรพวกนี้นะครับผม ผมก็จะได้เนื้อมาแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาเผาเนาะ อ่าฮะ แล้วพ่อค้าเร่ร่อนมาทำไมตรงนี้เนี่ย ผมไม่ซื้อหรอก เอ้ย แต่ว่าผมมีไอ้นี่อยู่นี่หว่า ผมจากครั้งที่แล้วผมมี emerald อยู่นะฮะ ไหนมีอะไรแลกบ้าง อ่าฮะ โอ้โห ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลย เฮ้ย อันนี้เอาไปทำอะไรได้อะ โอ้โห แต่ emerald สามอันเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร ขอบคุณครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เกรงใจนะ เกรงใจ ไม่ซื้อก็ได้ โอเค เรามีอะไรค่ากินได้บ้าง แล่เนื้อพ่อค้ามาดิไหม ไม่ใช่แล้ว อ่า ตรงนี้ไม่มีสัตว์เลยเหรอ อ่าฮะ ไม่มีเลยเหรอ ผมเดินไปตรงนี้ก่อน อ๋อ แล้วก็ผมได้ไปเอาชู sugar cane นะคะ มาจากหมู่บ้านด้วยนะฮะ เดี๋ยวก็มาปลูกริมน้ำตรงนี้เนาะ อาจจะมาปลูกฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนู้นจะทำเป็นข้าวดีไหม เออ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ มา อ่า ตรงนี้มีแต่ไก่อะทุกคน ไม่มีวัวหน่อยเหรอ วัวมันให้พลังงานเราเยอะกว่านะ มันกินแล้วมันจะอิ่มเยอะกว่านะฮะ ไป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 ชึบ โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอเนาะ โอเค เดี๋ยวเรารีบไปลงดีกว่า นี่ผมพูดแป๊บเดียวอ่านมาห้านาทีแล้วนะเนี่ย กลัวว่าเดี๋ยวมันจะ export ตอนที่ตัดต่อเสร็จแล้วไม่ได้ดิ ถ้าเกิดคลิปมันใหญ่ไปนะฮะ งั้นมันต้องแยกเป็นสองคลิปนะ โอเค อ่าฮะ พร้อมแล้วฮะทุกคน อ่า ไม่ขาดอะไรเนาะ โอเคฮะทุกคน เดี๋ยวเราไปหา dungeon กันดีกว่านะฮะ อ่า แถวนี้มี dungeon ไหม น่าจะอยู่แถวแถวนู้นนะ ผมลองเดินไปตรงนู้นนะ โอ้ มีม้าสีขาวอยู่ข้างบนเนี่ย เดี๋ยวเผื่อเราไป Nether แล้วถ้าเกิดเราเจออานม้าในปราสาท Nether ก็ดีนะ อ่า เออ แต่ว่าเราเอาม้าตัวนี้ลากม้าไปผูกไว้ที่บ้านก่อนได้ไหมอะ ไปฆ่าไอเนี่ย ฆ่าลามะของพ่อค้านะคะ แล้วมันก็จะได้เชือกเชือกมาโดยที่เราไม่ต้องไปหาสลามเลยนะ อ่า อู้ มีแกะด้วยทุกคน โอ้ ฟักทอง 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 อุ้ย รีบขุดไปก่อนเลย โอ้ ได้ฟักทองมาแล้วทุกคน อุ้ย ดีใจ อืม เออ ตรงนี้มี dungeon พอดีแล้วทุกคน แหม เจ๋มแจ๋วจริงๆ มามามาทุกคน เราจะเดินลงไปข้างล่าง มันลง โอเค อ่า ตรงนี้ ตรงนี้เราเอาตรงนี้มาวางไว้ก่อน เวลาเราขึ้นเลยขึ้นง่าย แบบนี้ ชึบ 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 อ่า ไม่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  อย่างนี้ โอเคทุกคน ประมาณนี้นะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะลงไปสำรวจข้างล่างกันนะฮะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะผม อ่า ตอนนี้เราขุดก่อนเลยนะฮะ มา เราลงไปกันเถอะ อู้ มีเหล็กด้วยฮะทุกคน เดี๋ยวเราปักท็อตให้ทั่วๆก่อนนะ อู้ เฮ้ย โอ้โห gravel ทุกคน gravel อยู่ตรงนี้ แย่ละ แย่ละ โอเคทุกคน มามามา เดี๋ยว เดี๋ยวผมขุดกันนะ pickaxe เราจะพังแล้ว ผมว่าเราต้อง craft pickaxe ใหม่แล้วทุกคน เราเก็บหินสักสามอันก่อน เดี๋ยวเอาไปทำ pickaxe ได้ อุ้ย พังพอดีเลยทุกคน โอ้ โชคดีมาก โชคดีมาก ไม่ใช่โชคดี เอ้า เราจะ craft โต๊ะ craft ยังไงเนี่ย ไม้เราเหลืออยู่แค่นี้ แป๊บหนึ่ง ขึ้นไปตัดไม้ก่อน ไม้เหลืออยู่แค่นี้นะฮะ แป๊บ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  ขอขึ้นไปตัดไม้ โอ้ ตรงนี้มีเหล็กอยู่ด้วยนะฮะ ไปตัดไม้แป๊บหนึ่ง อ่าฮะ ข้างบนต้นไม้อยู่ตรงนี้พอดีเลยนะฮะ โอเค ก็ลงไปก็ใหญ่อยู่นะ ถ้าเกิดว่าลงไปลึกๆแล้วเจอลาวาเผื่อจะมีเพชรนะฮะ ก็คนที่คอมเมนต์มาหาผมนะ บอกว่าที่ให้กำลังใจผมนะ เขาก็ทำคลิปเอาชีวิตรอดแล้วเหมือนกันแล้วเขาเจอเพชรแล้วนะคะ ผมก็ดีใจด้วยนะฮะ อันนี้ผมก็อยากเจอเพชรเหมือนกันนะฮะ ซึ่งอันนี้เราก็มาตัดไม้ก่อนเนาะ ไม้ก็จำเป็นเหมือนกันนะในการลง dungeon นะเผื่อ อ่า torch เราหมดเนาะ เราไปขุดขุด coal มา แต่ว่าเราไม่มีไม้มาทำ stick ไง เออ อย่างเงี้ยนะฮะ เรา มันก็จำเป็นเหมือนกันนะฮะ อ่า ตอนนี้เรากินอะไรบ้าง กินแครอทไปก่อนไหม แล้วเดี๋ยวเราค่อยทำเตาเผามาเผาไอ้นั่นอะ ไอ้ ไอ้เนี่ย ทุกคน เนื้อ เนื้อไก่นะฮะ เนื้อไก่ อ่า เราทำโต๊ะ craft ก่อน ปึ๊บ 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 โอเค แล้วก็ทำ pickaxe เพิ่มนะคะ แล้วก็ อ่า เราจะทำอะไรอีกดี ผมว่าเดี๋ยวเราทำ pickaxe เพิ่ม อ่า ผมว่าเดี๋ยวเราทำเตาเผาเลยดีกว่าฮะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเผาเหล็กแล้วก็ทำ pickaxe เหล็กเลยนะคะผม เดี๋ยวทำ pickaxe เหล็กเลยนะฮะ โอเคมาเท่านี้ก็ทำเตาเผาได้แล้วใช่ไหม โอเคเหล็ก เดี๋ยวเราเอาเหล็กมาเผา ตอนนี้เรามีเหล็กอยู่กี่อันนะ สามอันพอดีเลยนะ ทำ pickaxe ได้พอดีเลยนะฮะ ปึ๊บ แป๊บแป๊บแป๊บ โคหนึ่งก้อนสามารถเผาของได้ อ่า แปดอย่างนะคะผม อ่า เหล็ก โอเค โอเคฮะทุกคน เดี๋ยวเราขุดเพิ่มมา ปึ๊บ โอ้ เหล็กเยอะมาก เหล็กเยอะมากฮะทุกคน อืม โอเค โอ้ เยอะจริงๆ โอ้โห ข้างล่างยังมีอีกเนี่ย แหม ดีจริงๆนะ โอ้ มีอีกนะฮะ เหล็กเยอะจริงๆนะ เหล็กเยอะจริงๆ โอ้ มีข้างในอีก แหม สุดยอดไปเลย โอเค หมดแล้วเนาะ แล้วก็มีตรงนี้อีกนะฮะ ตรงนี้ข้างล่างก็ยังมีอีกนะ โอเค โอ้ มีข้างล่างอีกนะฮะ เยอะมาก เยอะจริงๆนะฮะ เวลาเราขุดแร่เสร็จแล้วนะ เราควรจะขุดดูรอบๆด้วยนะฮะ ว่าเผื่อมันมีอีกนะฮะ แถวนี้ เราลองขุดดูก่อนนะฮะ เผื่อถ้าเกิดเราขุดแล้วเราไม่เจออะไร เราก็ได้ อย่างน้อยเราก็ได้หินมาใช่ไหม อ่า เราลองขุดดูรอบๆก่อนนะว่าไม่มีอะไรเนาะ เผื่อมีพวกแบบ อ่า เหล็กอะไรอย่างงี้ยังอยู่ใกล้ๆอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค เอ้ย นี่ไงบอกแล้ว โอ้โห มีด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราปักท็อตกัน โอเคนะทุกคน โอ้ มีจริงๆด้วย อ่า โอ้ มันก็อยู่ติดกันนี่ นะฮะ โอ้ ยังมีเข้าไปอีก โอเค สำรวจบนเพดานหน่อย ไม่มีแล้วเนาะ โอเค ไม่มีแล้วนะครับผม ไปไปไป เพื่อความแน่ใจผม ค้างคาใจยังไงไม่รู้ เผื่อมันยังมีอยู่ตรงนี้ โอเค ไม่น่ามีแล้ว นะฮะ คุณไปดูหน่อยสิ โอเค ไม่มีแล้วนะครับผม โอเค ไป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  ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะฮะ แหมห่วงท็อต เอาท็อตไปด้วย นะฮะ โอเค ปึ๊บ ตอนนี้เราเผาเหล็กเสร็จแล้วสามอันนะคะ แล้วก็ อ่า กลัว creeper มาระเบิดข้างหลังเลย เรา craft pickaxe เหล็กเนาะ อ่า เราได้เหล็กมายี่สิบเอ็ดก้อนนะคะ โอเค เผาเลยนะคะ เผาเลย อ่า ใส่เข้าไปนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราเผาไปเลยนะ โอเคฮะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไป เดินขุดอะไรพวกนี้ก่อนดีกว่า อืม มันยังมีลงไปอีกเยอะ ลึก ลึกเลยนะคะทุกคน เราขุดโคไปเพิ่มก่อนดีกว่านะฮะ โคนี่เป็นปัจจัยหลักในการเล่น อ่า Minecraft เอาชีวิตรอดเลยนะฮะ ก็เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบ หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะฮะ หนึ่งจุดสิบเจ็ด ก็จะมาแล้ว gravel หนึ่งจุดสิบเจ็ด จะมาแล้วครับ หนึ่งจุดสิบเอ็ด เอ้ย หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับ มีอะไรบ้างฮะ เท่าที่ผมไปดูมา ผมก็จำไม่ได้หมดหรอก มัน มันเยอะมากนะฮะ อัปเดตเยอะมาก เมื่อกี้ผมได้ฟินใช่ไหม อ่า เท่าที่ผมดูมาก็มี อ่า ปลาหมึกเรืองแสง ปลาหมึกเรืองแสงนะ ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะ แล้วก็มีเนี่ยทุกคน พืชที่มันจะจับเสียง เสียงเวลาเราเดินนะทุกคนนะ ลองไปหาดูได้ในช่อง อ่า พี่แท็กเกอร์นะฮะ เขาก็อธิบายละเอียดดีนะฮะ ผมก็ไปฟังมานะฮะ โอเค อ่า ตรงนี้มีเหล็กอีกนะฮะ ขุดเลย ขุดเลยนะครับผม โอ้โห เยอะมาก เยอะมากทุกคน โอ้ อี พี นี้ได้เหล็กเยอะแน่นอนนะครับผม โอเค นี่เราอัดมา สิบสาม นาทีแล้วนะฮะ โอ้ เจอเหล็กอีกแล้วนะฮะ รู้สึกแบบว่าเหมือนนั่งเล่นมาแค่ห้านาทีเองนะฮะ อัด หันไปดูเวลาอัดมานานมากเลย โอเค เหล็กเยอะมาก ถ้ำนี้นะฮะ โห โชคดีเนี่ยที่ลงมาตรงนี้ โอเค อ่า แต่ถ้าเกิดว่าจะให้โชคดีกว่านี้นะ เราต้องเจอนี่ เลวีนนะฮะ เลวีนมันก็จะเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หุบเขานะฮะ หุบเขา เฮ้ย ตรงนู้นเป็นลาวาปะ โอ้ ไม่ใช่ นี่มันไอ้ตรงที่เราปักไว้ เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 โอ้ย มาครบเลย มาครบ มาครบเลย ดาบเรายังเป็นดาบไอ้นี่อยู่เลย โอ้ my god มาครบเลยฮะทุกคน มา ชึบ เราเอารูปนี้เป็นรูปปกคลิปดีไหมโอเค ระเบิดเลย ระเบิดเลย ตุ่ม โอเค เผื่อเราระเบิดแล้วเราจะได้แร่อะไรข้างล่างนะ เผื่อมันมีแร่อยู่นะฮะ โอเค ตรงนี้ไม่ถล่มใช่ไหม โอเค ผมว่าเพื่อความมั่นใจผมต่อบล็อก ต่อบล็อกมาอย่างนี้เลยดีกว่า นะ จะได้เดินได้สะดวกนะฮะ โอเค อุ้ย เมื่อกี้ตกใจมาก เอ้า มีเหล็กอยู่ข้างบน เอ้า ตกลงมาอีก โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อขึ้นไปนะฮะ แล้วก็เราขุดเหล็กเลยนะฮะ ใช้ pickaxe อันนี้ให้พังก่อนเนาะ pickaxe หินนะฮะ gravel นี่เกลียดมากเลย ร่วงจังเลยนะฮะ จะต้องระวัง อย่าโดน อย่าให้มันร่วงโดนหัวนะ เดี๋ยวตายนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเราร่วงโดนหัวเราจะหายใจ เราจะไม่มีอากาศหายใจนะผม ซึ่งในเวอร์ชั่นสมัยก่อนนะ ก็ อ่า ผมไปศึกษามาเขาบอกว่า อ่า คนเนี่ยครับ ตอนที่มันบั๊กเข้าไปอยู่ในพวกบล็อกอะไรพวกเนี้ยครับ มันจะมองทะลุหมดเลยนะ เหมือน เหมือนเราลง mod เอ็กซเรย์เลยนะทุกคน ก็เราจะสามารถโกงได้นะครับผม แต่สมัยนี้นะคะ ก็คือเขาก็ไม่ให้ผู้เล่นโกงนะ เขาก็ทำให้แบบ อ่า ให้มันไม่มีอากาศหายใจนะ เราได้ อ่า เราได้รีบๆออกมานะคะ จะได้ไม่ตายนะครับผม เอ้ย ไม่ใช่จะได้ เอ่อ ถ้าเกิดเราอยู่นานในนั้นเราก็ตายนะ คนผู้เล่นจะได้โกงไม่ได้นะครับผม มาเราเราไปปิ้งไก่กันก่อนไหมเออไม่ได้อันนี้มี เหล็กอยู่โอเคครบยี่สิบเอ็ดอันแล้วเดี๋ยวเราเอาชุดเอาเหล็กอีกชุดหนึ่งเข้าไปเลยดีกว่าจะขอเผาไก่ก่อนอาหารจะหมดแล้วทุกคนไม่ใช่อาหารจะหมดหิว โอเคปึ๊บปึ๊บโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้ซอมบี้บ้าวะโธ่เอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยอือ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 เอาแล้วผมเอา pickaxe เหล็กไปตีทำไมเนี่ย โอเคเรากินข้าวก่อนนะฮะ ตอนนี้มีไก่อยู่สองอันนะแล้วก็เอาอันนี้ไปเผาเพิ่มเลยนะฮะเดี๋ยวเรา ยัดโชว์เข้าไปเพิ่มนะ โอเคใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็เรากินไก่ก่อนนะ โอเคอิ่มพอดีนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่อนะฮะ อ่าผมจะอัดให้มันไม่เกินยี่สิบอ่ายี่สิบสองนาทีก็แล้วกันนะครับผม อ่าตัวนี้มีอะไรไหมไม่มีนะครับผมต่อไปก็เดี๋ยวลองเดินลงไปข้างล่างดูนะฮะ โอเคกลัว gravel ร่วงใส่หัวมากเลย ไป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 ทุกคน อ่าเราจะเจอ emerald mineshaft ไหมเนี่ย emerald mineshaft ก็คืออ่าเหมืองรถไฟตัวนี้ไม่ถล่มเนาะเหมืองรถไฟใต้ดินนะคะผม ที่อยู่ข้างล่างนะฮะ อุ้ยอื้อหือ อุ้ยข้างล่างมีดินด้วยอะ เออเราลงไปดีไหม ไหนๆก็มาแล้วเนาะลงไปเลยดีกว่า นะฮะอย่ากลัว กลัวทำไมซอมบี้นะฮะ โอเคปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้ โอเคตัวนี้มีน้ำอยู่ด้วย อ่าฮะ โอ้ข้างล่างนี้มีน้ำเยอะเลยนะอ๋อใช่นะคะหนึ่งจุดสิบเจ็ดนะคะก็อัปเดตเกี่ยวกับถ้ำด้วยนะคะก็จะทำให้ถ้ำเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเยอะเยอะเลยนะคะทุกคนแล้วก็มีน้ำในถ้ำด้วยนะคะจนพายเรือเอาเรือมาพายได้นะคะอันนี้พูดจริงๆนะคะผม ไม่เชื่อก็ลองไปหาดูนะ ก็ตื่นเต้นนะคะอยากให้อัปเดตไวๆนะคะผม นะอู้เลเวลสิบเจ็ดแล้วนะฮะตอนนี้นะคะเอ้าเราขุดโชว์เจอเหล็กด้วยโอ้โชคดีเกิน โอ้เจอเหล็กเยอะเลยนะฮะ วันนี้ได้เหล็กเยอะมากนะครับผมผมว่าเผลอๆได้มาสักชุดหนึ่งไหมเนี่ย ชุดหนึ่งก็หกสิบสี่บล็อกนะ โอเคข้างบนไม่มีเนาะโอเคไปไปไปเดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ ปึ๊บ โอเคโอ้ข้างล่างยังลึกลงไปอีกโอ้เราเจอเหล็กอีกแล้วทุกคนหืมโชคดีเหลือเกิน ว่าเราขุดเหล็กกันก่อนนะใช้ pickaxe อันนี้ให้พังเลยนะ โอเค อ่าฮะ ปึ๊บ โอเคฮะพังแล้วเดี๋ยวเราใช้ pickaxe เหล็กเลยดีกว่า เราก็จะขุดเร็วขึ้นเยอะเลยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าอย่างนี้นะครับผม อ่า เราขุดโคเพิ่มไปหน่อยไหม โอ้ เจอเหล็กอีกแล้วนะฮะ เหล็ก เหล็กเยอะเหลือเกินนะฮะ เหล็กเยอะมากทุกคนถ้ำนี้นะฮะ เผลอๆได้เหล็กเยอะกว่าโคอีกมั้งเนี่ย โอ้ ตอนนี้ได้เหล็กมาสิบสามก้อนเนาะ ไม่รวมที่เผาอีกสองชุดนะฮะ ตรงนู้นจะมีเหล็กอีกนะฮะ ซึ่งกาเวลมันจะร่วงไหมเอ่ย ผมว่าร่วงแน่ เออ นี่ไง ว่าแล้ว โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราขุดโคเพิ่มไปอีกสักนิดนึง เมื่อกี้โคร่วงลงไปเก็บชึบ โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคน ปะปะปะ เราไปทางอื่นกันต่อดีกว่านะ ผมตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเค โอเค ตรงนี้ทางตันนะฮะ ไปไปไป เรา อืม โอเคฮะทุกคน ตอนนี้ อุ๊ย โอ้ย ตกใจหมดเลยเจอทองนะ อุ้ย ผมจะตกใจทำไมอ่ะ เจอทองปะโถ ไม่ใช่เพชรซะหน่อยนะฮะ โอ้โห แต่แหมเราเจอทองแล้วนะฮะ <laughs> ผมจะตกใจทำไมเนี่ย โอเค ทองเราไม่ร่วงลงไปข้างล่างใช่ไหม โอเค ทุกคน ไม่ใช่เพชรซะหน่อยนะ เจอทองก็ เออ ก็ถือว่าโชคดีนะฮะ ก็ถือว่าโชคดีอยู่นะฮะ แต่ถ้าเกิดจะให้โชคดีกว่าก็ต้องเจอเพชรนะฮะ เจอเพชรนี่จะถือว่าโชคดีเยอะเลยนะฮะ มาตรงนี้ข้างล่างมีอะไร มีน้ำอีกแล้วทุกคน ชึบ โอ้ เจอเหล็กอีกแล้ว เฮ้ย obsidian ผมว่าตอนนี้เราลงมาลึกมากเลยนะ เราลงมาลึกมากเลยทุกคน อ่า จะยี่สิบนาทีแล้ว โอเค ยี่สิบนาที อ่า ขอต่ออีกสักหน่อยนึงก็แล้วกัน หวังว่าข้างล่างนี้ อุ๊ย โอ้โห ลาวา ว่าแล้ว <laughs> เฮ้ย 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 ชวบ เรามีถังใช่ไหม ถัง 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 โอเค เราตักลาวากลับบ้านไปดีกว่านะฮะ โอเค อ่าฮะ พาทุกคนกลับกันดีกว่านะฮะ กลับกันดีกว่า ขึ้นไปข้างบนดีกว่า เนี่ยแหมอยากเจอเพชรมากเลยนะฮะ ไว้คราวหลังก็แล้วกันนะ โอเค น้ำนี่ก็ขึ้นยากเหลือเกิน อึ๊บ ชึบ ชึบ อุ๊ย ไง ไต่ขึ้นไปยากจริงๆนะฮะ โอเคฮะทุกคน อ่า เราขอไปทางนี้อีกสักนิดนึงก็แล้วกัน ขอไปทางนี้อีกสักนิดนึง อ่า อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ดาบ ดาบยังเป็นดาบไม้อยู่เลย อือ อืม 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 จริงๆแล้วถ้าเกิดเจอไอ้นี่ก็ดีนะ ทุกคนเจอสปอน เฮ้ย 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 ลาพีส <laughs> นะฮะ เราเจอลาพีสแล้ว โอ้โห โชคดีเหลือเกินนะฮะ โชคดีจริงๆ วันนี้นะฮะ โอ้โห แล้วน้ำไม่หมดไปสิ้นสักที โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอมีแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าเครื่องจะเต็มแล้วนะคะก็เดี๋ยวตัดไปเป็น อี พี ห้าเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย